สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอแล้วมึงเริ่มเลย
<laughs> วันนี้เรามาทำ โครงงานนะครับ สบู่ ที่ทำมาจาก กลีเซอรีน and ขมิ้นนะครับขมิ้นนะครับ
ขมิ้น
อันดับแรกครับผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์
ที่จะมาทำสบู่นะครับอันดับแรกเลยหัวใจหลักของเรานั่นคือ
กลีเซอรีนค่ะ
กลีเซอรีนนี่ครับ นี่ แดกได้ด้วย
แดกดิ
มันหยาบคาย อันดับที่สองนะครับมันก็คือ ขมิ้น
ขมิ้นไง
ครับขมิ้นนี่เป็นสมุนไพรของไทยใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อยู่ตรงไทยไง
No
อันดับสามครับ
เอากลับเลย
มันคือ
หัวน้ำหอมค่ะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับนั่นคือ
แม่พิมพ์ค่ะ
แม่พิมพ์นะครับไม่รู้จะเล่นอะไรล่ะนะครับอันนี้
อะไร
ช้อนครับ
ช้อนอะไร
ช้อนพลาสติกครับ
ทัพพี
เอาไว้คน นะครับ อันนี้
แก้ว
แก้วน้ำ ครับ อันนี้ พลาสติกเอาไว้ซีลครับ แล้วอันนี้สำคัญเลย
ว้าวครับ
ร้อนจริงนะ ร้อนเลยนะ
ร้อนดิ
นี่ครับ
โอ้เดือด
หม้อหุงข้าวครับ ครับ
ปิดปิด
ปิดไว้ พอแล้วครับปิดครับตอนนี้มันก็คือวิธีการทำนะครับ ทำสบู่ครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะนำ
กลีเซอรีน
กลีเซอรีน
ใส่เข้าไป
ใส่กลีเซอรีนแข็งใส่ในแก้วภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ
เอาว่าใส่ไปใน
ใส่แต่ตอนเนี้ยก่อนเราจะเนี่ยเราต้องทำน้ำให้เดือดก่อน น้ำเดือดมากนะครับจุดเดือดเลยนะ
นิ้วไปจิ้มสิ
ตลกอะไรก็ไม่รู้รีบใส่ดิ
เอามาดิเอามา เอ้ยเอาไป
ใส่หมดเลย
มันก็ล้นดิ
ใส่หมดเลยครับเพราะเราเตรียมไว้ในปริมาณที่พอดีเรียบร้อยแล้ว
ใส่เข้าไปนี่อีกอันนึง
นะครับ นี่
ใส่เข้ามา
นี่ใส่ลงหม้อ ไม่ใช่นะ ใส่ลงหม้อแหละ
ก็ใส่ไง
วางไปเลยนุ้ย
ระวัง
ลอยแล้วมันลอยปะ
ไม่ลอย
แล้วเราก็จะรอให้มัน
ประมาณสัก20นาที
ไม่ถึงครับเนี่ยมันละลายแล้วเนี่ย
ไหนอะ
รอพอมันละลายแป๊บนึงนะมันก็แบบว่ามันจะเหลวๆ มันเหลวๆนะแล้วมันก็เหลวแหละ
ใสๆค่ะใส
มันจะเหนียวด้วยมันเหลวมันเหนียวมันข้นๆนะเหนียวเหนียวข้นๆข้นๆมันคืออะไรอ่ะคือกลีเซอรีนครับอย่าคิดมากนะฮะ
ๆคิดไปแล้ว
ระหว่างที่รอนะ เราก็จะมานั่งดูครับว่าสมุนไพรเราเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไร
มันคือขมิ้น
ได้ขมิ้น
นี่ แดกได้
รสชาติเป็นไงคะ
เหลือง
วันเลย
เหลืองเลยเหลืองอยู่แล้ว อย่าเดี๋ยวมันติดข้นนะฮะเราต้องคนด้วย
คนเข้าไป
ใช่คน เติมน้ำนิดนึง
ต้องเติม คนก็ไม่ค่อย
ถ้าเด็กอยากไปทำด้วยนะฮะ ดูให้แม่อยู่ใกล้ๆด้วยเพราะมันร้อน จริงผมเป็นห่วงไงผมรักโลก
เกี่ยวอะไรกัน
แบบเป็นห่วงเด็กอะถ้าคุณคิดถึงนะถ้าเด็กเนี่ยเด็กอยากทำอะเห็นเราทำอะเท่เท่ อยากทำมั่งเด็กมาทำแล้วโดนน้ำร้อนลวกไปแม่เขาตีเห็นไหม คุณรู้จักไหมเนี่ย คำว่าการละเทศะ หรือเป็นตาใบ
กันไกล
ผ้าไหม
ไกลไกลไป อะไรวะ
มึงเล่นเยอะไปแล้วเนี่ย เนี่ย
คนไปคนไป
เริ่มละลายแล้วครับ
แล้วเราจะใส่ขมิ้นปริมาณเท่าไหร่
ขมิ้นนะเราใส่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใช่เลยเชื่อผม
แล้ว
ใช่ ถามมาทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
กี่ช้อน กี่ช้อน ค
ครึ่ง
รึ่งช้อนค่ะ
ช้อนโต๊ะผมบอกแล้ว
ช้อนโต๊ะ
นี่ ตอนนี้นะครับเราก็ได้กลีเซอรีนที่เหลวๆเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราจะนำ ขมิ้นนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ
เข้าไปใน
นี่ขมิ้น
ภาชนะ
นี่ผมจริงจังเลยนะ ครั้งแรกนะ
ใส่เข้าไปเลย
ขมิ้น ขมิ้น
พอแล้ว
มันคือขมิ้น
รู้เลย
ขมิ้น
ยังไม่จบอีกใส่เข้าไป ใส่
นี่ใส่ขมิ้นไปแล้ว
คนคน
แล้วก็คนขมิ้น คนให้ขมิ้นมัน เป็นเนื้อเดียวกับกลีเซอรีนเลย นะครับ คนไปเรื่อยๆ คนคล้ายๆกาแฟแปะแถวบ้านนะ
แปะ
<laughs> หัวแป่งคนจีนทำมาหากินอยู่ในเมืองไทย
แล้ว
หัวมีเมียรักไฉไล มีลูกสาวด้วยกันสองคนแต่ละแต่อีสวยทั้งคู่ อีหนูหน้ามงอยากไม่มีหัวสักคง นงนงติ๊กแจ๊แต่ละแต่แต่ลาคนโตสวยโก้ใครใครก็รักเพื่อสอนให้มันเย็กจักอยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่ <laughs> ลูกสาวคนเล็กหัวพึ่งหักเย็กให้มังต้องรออีกหน่อยละกังว่าจะหักให้มันเย็กซิกแซก
พอเสร็จแล้วค่ะนะคะแล้วก็ใส่หัวน้ำหอม
เสร็จแล้ว หัวน้ำหอม
ใส่เท่าไหร่
ใส่น้ำหอมใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
ใช่ ใส่หมดเลยนี่คือหัวน้ำหอม อันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่ใช่โอตีนหัวน้ำหอมไง
และเนี่ย
หัว
ไม่คิดเลยอะ <laughs> แล้วก็คน คนเรื่อยๆ คนแล้ว นี่
หอม
กินไหมครับ
ไม่
นี่ครับ มันคือเสร็จแล้ว เรียบร้อย
แล้วเราจะหยิบไปทำไม
นี่ต่อไป อุ้ยอูมามิขึ้นแล้วอูมามิครับ
กินเลย
อูมามิ แล้วเราก็เตรียมแม่พิมพ์ไว้ นี่ครับแม่พิมพ์ แม่พิมพ์แล้วเราก็เตรียมแม่พิมพ์ไว้ เตรียมแม่พิมพ์ไว้
ระวังร้อน
นี่ เด็กๆต้องระวังเยอะๆนะครับเพราะว่ามัน
ร้อนนะคะ
ร้อนจริงร้อนจริง
เดือดเลยอ่ะ
ใช่เป็นห่วงเด็กนะ ไม่ช่วยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีแล้วอ่ะ
นี่ ต่อไปเทลงแม่พิมพ์ครับ
หกหกหก
หกหก เทเลยเชื่อดิ นี่ เทแล้วนะ
หกจริงนะ หก
เท
หกจริง
ฮะ ไม่ต้องลองนะครับเขาบอกไม่ต้องลองแฟนคลับบอกมาเมื่อกี้โอ้
อ่า อ่าส่งเสียงหน่อย
แล้วเรามี FC อยู่วิววิว นี่เทแล้ว
มาแล้ว
เท
อ๋อ
พอครับพอครับแล้วเทอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
นี่เรามีสองอันวันนี้ ก้อนหนึ่งกะให้อาม่าใช้
มาแล้ว
ก้อนหนึ่งนี่ นี่ นี่ แบ่งให้เท่าๆกันครับ
แล้วเราให้แข็ง แล้วเราก็จะเอาช้อนตักฟองนะคะ
อ๋อช้อนนี้ดิ
ใช้
ช้อนนี้ช้อนเดิม กินร้อนช้อนกลาง อาบน้ำ
ล้างมือด้วย
เล่นเองหาเองแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเลยอะ ช้อนฟอง เพื่อไม่ให้สบู่มันเสีย เหลือคิดไปเองหรือเปล่า แต่ช้อนตรง
อันนี้ช้อนตรงนี้ไง มือสั่นมือสั่น
มือสั่นมือสั่นของขาดใช่ไหมของแพง
บอกขึ้นแล้วไปแล้ว
ตะไบ กรรไกรผ้าไหมหรืออะไรไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 2 บาท 1 ใบขายผ้าไหม
ไปอะไร
ขายกรรไกรกันนี่ นี่ พอ ช้อนไว้
จะไปดู
แล้วเราก็จะรอให้กิตาลีนที่เราใส่แม่พิมพ์ไว้เนี่ย ให้มันแข็งนะครับ
ก็ทิ้งไว้จนมันแข็งตัวนะคะแล้วเราก็จะแกะออกค่ะ แกะ
แกะ
แกะแกะ
ผมว่าเวลาเนี้ยทุกคนต้องรอคอยแน่นอนเลย ตอนแกะระวังนิดนึงครับ
ระวังอะไรเหรอ
ระวังสบู่
สู้ทำไม
อย่าสงสัยเยอะดิ สบู่มันถลอกไงผมจริงจังอยู่มันค่อยเล่น
ทำไมถึงถลอกอะ
เพราะว่าเราแกะไม่ดี
ทำไมถึงแกไม่ดี
เนี่ยมันเหมือนในนี่เลยฝาโค้กครับฝาโค้กเพราะว่าทำไมถึงเป็นฝาโค้กอะ
เออทำไมถึงเป็นฝาโคก
เพราะมัน เป็นฝาโค้ก นี่ครับมันก็แข็งละเป็นสบู่ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมไม่เป็นสีเหลืองเป็นสีขมิ้น ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะออกเป็นสีนี้ นี่เลย นี่เป็นสองก้อนที่เราทำกันไว้ นะครับ สบู่นี้ใช้ได้
เดี๋ยวลองไปฟอกนะคะ
นี่ ซีลเลย ซีลเพื่ออะไรครับเก็บกลิ่นไว้
อ๋อ นี่ดีกว่าไหม
นี่สบู่เรียบร้อยแล้ว สวยมาก นี่เสร็จแล้ว ครับสบู่จากกลีเซอรีนสมุนไพร
ค่ะ